สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ กลับมาเจอกับกานดาอีกแล้ว เป็นยังไงบ้างคะวันนี้วิวข้างหลังสวยไหม สวยมาก สวยจริงๆ สวยค่ะ เป็นวิวท้ายหมู่บ้านนะคะ ที่ถนนเขาได้ทอดอามาใหม่แล้วก็ถึงได้แค่ตรงทุ่งนาตรงนี้ แล้วก็ไม่สามารถไปต่อได้ ก็จะบอกว่าสวยมากบรรยากาศตอนเย็นคือสวยจริงๆค่ะ แต่วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มค่ะเพราะฝนตก ตอนนี้กานดาก็นั่งตากฝนอยู่นะ ค่ะ แล้ววันนี้ที่กานดาจะมาพูดถึงนะคะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆค่ะทุกคน เป็นเรื่องที่น่ายินดีจริงๆค่ะ ถ้าเกิดใครที่เคยดูคลิปของกานดานะคะ ที่เคยพารูปบอนไทยสวยๆมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักแล้ว วันนี้ในคลิปนั้นกานดาก็ได้พูดถึงกับบอนไทยที่ชื่อว่าแม่มณีไชยานะคะ ซึ่งสวยมากๆ สวยจริงๆค่ะ เป็นบอนไทย เป็นบอนนาไทยด่างสีชมพูค่ะทุกคน เป็นที่แรกเลยดีกว่าค่ะ เป็นที่แรกที่กานดาจะพามาให้ทุกคนได้รู้จักกับแม่มณีไชยาบอนไทยด่างสีชมพูที่สวยมากๆ <laughs> เวอร์ไปไหม <laughs> แต่กานดาชอบบอนนาไทยนะคะ กานดาก็เลยแบบรู้สึกปลื้มปริ่มเพราะกานดาได้เป็น เอฟ ซี ของแม่มณีอยู่แล้วนะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่กัญญารัตน์ด้วยนะคะ เอ้ย <laughs> พี่ธัญรัตน์นะคะ ที่เป็นเจ้าของแล้วก็ได้อนุญาตให้กานดามาเผยแพร่ให้ทุกคนได้รู้จัก แล้วก็เดี๋ยววันนี้กานดาก็จะเล่าประวัติ เกี่ยวกับแม่มณีให้ทุกคนได้รู้จักด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคนไปรับชมกันเลย
ค่ะทุกคน เรามารู้จักกับบอนไทยสีชมพูที่สวยขนาดนี้กันเลยดีกว่าค่ะ มารู้จักกับมณีไชยาค่ะ มณีไชยานะคะเขาได้กำเนิดที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะทุกคน ได้ชื่อที่ได้ชื่อว่ามณีไชยาเพราะมณีหมายความว่าหลากหลายสีนะคะ ส่วนไชยาก็คือต้นกำเนิดที่มาจากอำเภอไชยานั่นแหละค่ะทุกคน อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์นะคะอำเภอไชยา ลักษณะสีของเขานะคะจะมีสามสีค่ะ คือสีเหลือง สีชมพู สีเขียว บางใบก็จะออกเป็นสีเหลืองนะคะ บางใบก็จะเป็นสีชมพู บางทีก็ ใบหนึ่งก็จะมีทั้งสีเหลืองสีชมพูเลยค่ะทุกคน แต่พอใบเขาแก่ความแก่ของเขาก็จะทำให้สีจางลงนะคะ ลักษณะของก้านก็จะมีสีเขียวและด่างชมพูตรงบริเวณโคนใบด้วยค่ะ ตอนที่รับมาทีแรกนะคะ ก็จะเป็นสีเหลือง พอพี่เขามาเลี้ยงเลี้ยงมาเรื่อยๆใบที่สี่ก็เป็นสีชมพูค่ะ ห้าก็เป็นสีชมพูมาให้ หก เจ็ด ก็นั่นแหละค่ะ ด่างมาให้ก็เลยได้มีชื่อว่ามณีไชยานี่แหละค่ะทุกคน ตอนนี้พี่เขาก็ยังไม่มีราคาที่ตั้งไว้นะคะ และตอนที่พี่เขาได้มานะคะคือพี่เขาได้มาจากคนหาของป่าค่ะทุกคน ปัจจุบันนี้ต้นไม่ได้อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะตอนนี้ต้นอยู่ที่จังหวัดนครนายกค่ะแล้วก็เคยมีคนเสนอราคาให้พี่ธัญรัตน์มากกว่า หนึ่งแสน บาทแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าพี่เขาก็เลี้ยงแล้วก็รักนะคะก็เลยไม่ขายก็เลยขอเก็บไว้ก่อนเพราะว่าเสียดายความสวยงามแล้วก็อยากเก็บไว้ทำพันธุ์ขยายพันธุ์เพื่อสืบขยายพันธุ์ของเขาต่อไปเรื่อยๆค่ะทุกคน แล้วตอนนี้แม่มณีนะคะก็ได้ออกไหลมาให้พี่ธัญรัตน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแล้วพี่ธัญรัตน์ก็ได้ตัดไหลไว้แล้วจำนวนห้าข้อค่ะ และหน่อของเขานะคะงอกมาแล้วก็ด่างเหมือนกันค่ะด่างเป็นสีชมพูด้วยนะทุกคน สำหรับต้นแม่นะคะทุกคนตอนนี้พี่เขายังไม่ได้แบ่งให้ใครนะคะก็ต้องเสียใจด้วยแต่ว่าพี่เขาก็ได้ชำไหลไว้แล้วใช่ไหมคะทุกคนตอนนี้อ่าไหลก็ได้งอกออกมาแล้วแล้วพี่เขาก็จะขอให้ไหลเขาได้ เป็นใบขึ้นมาก่อนนะคะให้ได้เห็นลายกันก่อนถึงจะมา แบ่งปันให้ใครที่ชื่นชอบบอนไทยมณีไชยาด้วยกันนะคะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้กับข้อมูลที่กันดาได้นำมาให้ทุกคนได้รู้จักกับมณีไชยานะคะก็หวังว่าจะถูกใจนะคะทุกคน เห็นไหมทุกคนสวยไหม <laughs> เป็นสีชมพูจะไม่ให้กันดาชอบได้ยังไงล่ะคะสวยขนาดนี้ ค่ะก็สำหรับวันนี้กันดาก็ได้รวบรวมข้อมูลมาให้ทุกคนได้เท่านี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวกันดาก็จะแปะเครดิตของพี่ธัญรัตน์ไว้ให้ทุกคนได้รู้นะคะเผื่อใครอยากจะเป็น เอฟ ซี ของแม่มณีไชยาเหมือนกับกันดานะคะโอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับวันนี้ที่กานดาได้พาทุกคนมารู้จักกับมณีไชยานะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจกับทุกๆคนพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ชอบบอนนาไทยด้วยกันนะคะ ก็ อย่าลืมนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กานดาด้วยนะคะ แล้วกานดาจะทำคลิปดีๆ มาให้ทุกคนได้เห็นได้รับชมกันอีกนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย